เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมเอ่ออเน็กอีกครั้งนะครับอยู่กันในเกม Forza Horizon ภาค สี่ อีกแล้วนั่นเองนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวอย่างที่สัญญากันไว้ครับเดี๋ยวจะไปแข่ง stunt race ให้ดูนะครับยังไงอะเหมือนเราไปไปถ่ายหนังให้สตูดิโอเพราะว่าคนขับรถเขาขับไม่ได้อะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็เลยวานตัวเราไปช่วยในกองถ่ายหนังนั่นเองครับเราขับรถไปกันเลยอุ้ยแล้วนี่อะไรเนี่ยขับโอ้เฮ้ยจะโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหเกือบชน ไปครับไปไปไป โอเค ก็อันนี้ยังไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มเลยครับรถก็ยังเดิมๆอยู่เหมือนเดิมเลย เดี๋ยวไปแบบนี้แหละ ไม่รู้เขาจะ ให้เราขับคันนี้หรือเปล่า ถ้า <laughs> ขับคันนี้ต้องไปอัพเครื่องหน่อยครับโอ้ช้าแล้วอืดเป็นเต่าแล้วเนี่ย โอเค ไปกันเลย ยาวๆครับยาวๆอีกเจ็ดร้อยเมตร เจ็ดร้อยเมตรเลยเหรอ เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยเออศูนย์จุดเจ็ดไมล์ <laughs> เดี๋ยวผมไปปรับเดี๋ยวผมเอ่อเล่น part นี้จบเดี๋ยวค่อยไปปรับเอ่อเกไมล์ใหม่ครับมัน เป็น เอ็ม พี อยู่เลย เป็นไมล์นะไม่ใช่กิโลเมตรเดี๋ยวผมค่อยไปตั้งใหม่โอเคแต่ว่าตอนนี้เราสำคัญครับเขาเรียกตัวแล้วต้องรีบๆไป ไปที่กองถ่ายหนังไง โอเค เรียบร้อยครับมาถึงแล้ว ไหนดูซิว่าเขาจะให้เราทำอะไรเอา Ford Focus ไป ขับถ่ายหนังหรือเปล่าเนี่ย The Studio Driver Chapter วัน
Here they are, future star of the silver screen.
โอ้ยโคดี้แหละที่ผมบอก นะ
Hardly the doppelganger you promised.
เอะ ไอ้หมอเนี่ยนะที่ขับรถ เก่ง
You having a laugh?
คุณไม่รู้เหรอ
They're like twins.
เขาน่ะเก่งนะ
<sighs> You'll do.
โอ้โหแถมเหมือนกันด้วย
Mike Steele, by the way.
สวัสดีผมชื่อเดวิด
Today's shoot's a getaway scene.
วันนี้ผมอยาก ให้คุณมาช่วย ในกองหน่อย
Head over to Broadway Village.
นะไป
We've got everything set up there.
ขับรถเจ้าคันนั้นน่ะ
The kid better be as good as you say.
นายคงไม่ทำให้ฉันผิดหวังหรอกใช่ไหม โอเค ภาคมั่วนะครับอย่าไปใส่ใจ
Right, off to Broadway.
<laughs> อย่างที่ผมพูดนะผม
Step on it, yeah?
ผมภาค มั่วนะครับอย่าไปใส่ใจไอ้ที่ผมพูดโอเค
Don't want to lose the light.
ไป สาระมันอยู่ตรงนี้ บูกติ ไปครับไปไป โอ้โหรถที่เอาไปพังนั้นที่ตอนแรกให้ยืม Ford Focus ขับไปเละนี่ยัง ยังไม่โวยวายเลยฮะ นั่นยับจะตายแล้วเนี่ยโถ่ ไป โหขับนี่วิ่งหลังเปิดเลยครับคันนี้ ไม่แน่ใจครับอันนี้รุ่นอะไร รู้จักพอรู้จักบูกติครับแต่ว่าจำรุ่นไม่ค่อยได้ อันนี้รุ่นอะไรโอ้โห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  รีเพย์ก่อนเลย มาขนาดนี้ หน้ารถเขาที่ยู่เลยเนี่ย เอาตังค์ไหนไปจ่าย เออ ปึ๊บโอเค แรงจริงครับ รถเศรษฐีจะถ่ายเจมส์บอนด์มั้ยเนี่ย โอเค
You made it.
มาแล้ว
That was quick. Ah, right.
โอ้ย
Let's get everything set up.
เอาคันนี้ไป ขับ
You're going in at the deep end, but at least you look the part now. This is a classic car escape.
โอ้ รถนี้เป็นรถที่
The hero's being chased by a jet and escapes by jumping through an old window.
แพงมาก เลย ศัตรูเรา ไปเช่ามานะ
Don't ask.
ห้าหมื่น ดอลลาร์ นะ
If you're as good as Joel says, there should be no trouble.
นายขับให้ มันดีๆแล้วกันนะ หวังว่าจะไม่ทำให้รถพัง
Hey, remember to breathe, kid.
เอ้ยแล้วจำไว้ อย่าให้รถพัง
Just don't let it get away from you. I'll talk you through it, you'll be fine.
ย้ำนะ ย้ำไว้เลย เพราะว่าโฟกัสฉันมันยับ <laughs> ฟอร์ดโฟกัสยับไปแล้ว เอาบูกติแล้วกันจะเป็นอะไรไป โอเค รีบไปกันดีกว่า
Hook it left, but keep your foot down.
อุ้ยอุ้ยโอเค โอเค โอ้โหเครื่องบินเจ็ต
Cue pursuit vehicle.
มาแล้ว โอ้โห เตะตาย ไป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 
Yeah, the baddie's in a jet plane, so what?
เออ รีบอยู่เนี่ย
You just keep that needle in the red. Maybe do some evasive maneuvers.
อุ้ยเบาเบาโอ้ยโอ้โหโอ้โห ไม่ได้ครับ อันนี้เร็วจริงๆ ไปไปเอาใหม่เอาใหม่อือหืออือหือโอ้โหโอเค เออ ไปเลยไปเลยไปเลย โอ้โห มันบินไปบินมา ไอยูบินวน
And the baddie's overshot you and our hero is safe.
ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย
For now.
โอเค
Good.
เลี้ยง ความเร็วไว้ครับอย่าให้มันเร็วเกินไป
This is all good stuff.
เร็วเกินไป เดี๋ยวหลุดโค้ง โอเค
Don't relax, kid. We're not done. Keep it loose and fast up the hill, then back down.
ไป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 อุ้ยโอ้โหเบรก
Still got the jump to do.
โค้งนี้ครับ อือหือโอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ไป
The road's blocked off ahead, so you're gonna cut across the field.
โอเค ข้างหน้าครับโค้งอือหืออันนี้
They'll add something in post, crashed alien ship or something.
โอ้โห เข้าป่าตัดหญ้า
It's all marked out for camera coverage, okay?
โชว์แล้ว
You just line it up, floor it.
ไปไปไปโอเค
Pray.
ได้เวลาบินกันแล้ววู้ฮู้
Hey, eyes forward! Ignore the camera.
โอ้
Try to look heroic.
โอ้โหโอเคผ่าน
And that is a wrap,
โอ้นี่ผ่านเลยเนี่ยขับขนาดนี้ช่วงล่างไปหมดแล้ว
everyone.
เนี่ย
Congratulations, kid. You survived.
โอ้โหจำมา
Reckon you could do that again?
เก้าร้อย สี่สิบเก้า
I'll give your number to casting.
ฟิต
Call you if there's another job.
ฟิตหรือฟุตวะ โอเคสามดาวไปเลย เยี่ยมโอเคแล้วไงต่อเนี่ยได้เงินครับ ตามสภาพครับ <laughs> เอาเงินไป โอเค ผู้ติดตามเพิ่มด้วยนะ โอ้ไปเป็นสตันแมน ผู้ติดตามไม่มาได้ไงล่ะ โอเคครับ ได้มาอีก โอ้โห ผู้ติดตามรวมกันหมื่นกว่าคน
You've caught the eye of Alex, one of our Horizon superstars.
เฮ้ยเมื่อกี้ขับดีมาก เลยนะแต่ว่า
He's looking for new racers to take part in the dirt racing series.
ลองมาขับ แนวแรลลี่ให้ดูหน่อยสิ โอเค อยากให้ขับนักใช่ไหม โอเค ผมจะแข่งแมตช์นี้อีกแมตช์หนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะตัด part ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจับบ่อยๆเลย
Turn around when it is safe to do so.
นะครับ part ต่อไปนี่รับรองว่า เอ้ย แล้วผมมา mark อะไรตรงนี้เราเอาไม่เอาไม่โอเคครับ ก็ ก็เดี๋ยวผมจะไปแข่งแมตช์นี้อีกแมตช์ หนึ่งนะครับ แล้วก็
Turn around
เดี๋ยว
when it is safe to do so.
แมตช์ต่อไปนี่หลังจากอันนี้ก็ผมจะอัพเป็น part ที่มันยาวมากกว่านี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมี แต่งลงแต่งรถบ้างนะครับ แล้วก็พาไปแข่งด้วยนะครับ เดี๋ยว เรื่องราวของ Forza Horizon นี่จะอยู่กับเราไปยาวๆเลยครับ เดี๋ยว จะอัพเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้า มี money เพียงพอก็เดี๋ยวจะไปเอาภาคห้ามันนะครับ <laughs> แต่ขอเล่นภาคสี่ให้คุ้มก่อน เออ โอเค ไปไปไป
In four hundred yards, turn right.
อันนี้เป็นการแข่งแบบแรลลี่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันตรงนู้นเลยว่าจะ เป็นยังไงบ้าง
Turn right.
เฮ้ย drift ไปหนึ่งช็อต เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ เดี๋ยว part นี้จะเป็น part สั้นๆอีก part หนึ่งนะครับ เดี๋ยว part ต่อไปนี่รับรองว่าน่าจะยาวแน่นอนครับ น่าจะเป็น part ที่ดู มีทั้งแข่งรถทั้งแต่งรถนะ เดี๋ยว หลังจาก part นี้เดี๋ยวไปฟาร์มเงินก่อนให้ตาย อ่า โอเค โอเค ตรงนี้ เบรก เออ เออ โอเค ไม่หลุดโค้งก็ถือว่าโอเคแล้ว เล่นในคีย์บอร์ด ลำบากนิดนึงครับ แต่ว่าได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้ <laughs> โอเค โอเค มาอีก มาอีก เออ ยังไงล่ะ โอเค ถึงแล้วครับ มา
You have
เข้าไปเลย วิช โอเค มาแล้ว ไหน ดูสิ แข่งอะไร เอาเมาส์ก่อนไหมเออ เอาเมาส์ไปเลย
Over there, we'll get you set up with some new tyres.
เอาเมาส์ไป ก่อน เออรถคุณสวยมากเลย
Come and see me after the race if you need anything else.
นะไปเจอข้างในแล้วกัน เฮ้ย อ่าหวัด
Ah, it's you.
ดีคุณลีออน
I heard about the stunts you pulled for Joel.
ผม รอคุณตั้งนาน
You know how to drive, don't you?
นะ ได้ข่าวว่าไปทำรถที่สตูดิ
Sorry, I'm Alex.
โอถ่ายหนัง
I run dirt racing for the festival.
พังไม่ใช่เหรอ เออ ใช่ใช่
Speaking of which, you'll need a car that can handle the
<laughs> โอเค มาพังอีกสักคันจะเป็นอะไรไป อ่า ให้เราเลือกรถเพิ่มครับ โอเค เป็นอันนี้ Ford Echo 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 S S Cord อะไร S Cord R S โอเค อันนี้เป็น Impreza ครับ ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ อันนี้น่าจะรู้จักกันดีน้องน้องรถหน้าหมูของเรา อันนี้เป็น อะไรเนี่ย เลนเซีย ศูนย์สามเจ็ด อะไรก็ไม่รู้นะเรียกยากจริง เอาว่าผมเอาคันนี้แล้วกันมันมัสเซล มัสเซลคาร์ดิ
Hmm, solid pick.
เราเอาฟอร์ดไปแล้วเดี๋ยว
You obviously know your stuff.
ฟอร์ดแบบ ฟอร์ดแบบเออ Ford Focus อะเอารถ muscle ทรงแบบ เอ่อ แรนรี่ไปสักคันจะเป็นอะไรไป โอเค มาเลย โอ้โห อื้อหือเจ้า แลนเซีย รถประเทศอะไรวะเนี่ย โอเค ไป มาแล้วครับ แรลลี่ครับ แน่นอน ไป มาแล้วครับ จังหวะนี้ที่แปดเหมือนเดิม อุ้ย เดี๋ยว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  เฮ้ย แซงไปได้ยังไงเฮ้ย เบรกเบรกก่อน โอเค โอ้ผมสะอึกเลยเมื่อกี้ ตกใจ ใครเป็นบ้างครับ ตกใจแล้วสะอึก <laughs> ใครใครเป็นไม่เป็นไม่รู้ว่าผมเป็นอะโอเค ไปไปไปโอ้โหกินทางมาแล้วเนี่ย เจ้าของงานเนี่ยด่าแน่นอนครับ เฮ้ย ผมพลาดเฮ้ย ผมพลาด checkpoint โอเค รีวายไปก่อน โอเค ข้างหน้านี่ ถ้าดูไม่ผิดนี่น่าจะเป็นเซเดก้าแน่นอน แน่ๆเลย เฮ้ย ใช่ไหม อันดับสามอะ เซเนก้าตัว gen สี่แน่นอน เอ้ย เอ้ย ไม่เอา อย่าเบียด เออ ใช่จริงด้วย ข้างหน้านี้ซูบารุครับ บุนตะสไตล์ แต่นี้เป็นบุนตะ เอ่อ dirt rally <laughs> เออ โอเค ไปไปไปตอนนี้เราที่หนึ่งแล้ว ต้องเลี้ยงไว้ อย่าให้แพ้ครับ อย่าให้แพ้ สามรอบแน่ ไปเลย โอ้โห โอ้โห โอ้ย ยังไง เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย อย่าพึ่ง ไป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  เลี้ยวขวา โอเค โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ เฮ้ย ไปไปไปเฮ้ย โอ้โห ยังไง เออโอ้โห เป็นเรื่องจริงนะ รถหมุนแล้วครับ ไม่เป็นไร เรา เหยียบ เรานำอยู่ เรานำอยู่ อย่าไปยอม อย่าไปยอม นี่ เก็บด้วยครับ เดี๋ยวไม่เก็บเดี๋ยว <laughs> ต้องรีวายมาจุดเมื่อกี้อีก โอเค ปึ๊บ ไป เหยียบ เหยียบ ทีนี้เหยียบให้มิด เหยียบให้มิดเลย ตอนนี้ที่หนึ่งครับ ที่หนึ่ง ที่หนึ่งยาวๆ เลี้ยวไป เจ้าคันนี้นี่ค่อนข้างที่จะขับง่ายอยู่นะครับ แต่ว่ารถจะดูหนักแปลกๆ ไม่รู้นะความรู้สึกผม ผมรู้สึกว่ามันหนักมาก เวลาขับแล้วรู้สึกหน่วงสุดๆ เวลาเข้าโค้ง ปกติรถแรลลี่เขาจะทำให้มันเบาๆใช่ไหม เออ เพื่อที่ทำให้รถมันคล่องตัวนะครับ แต่คันนี้รู้สึกว่ามันจะหนักมาก หนัก สุดๆ เออ เฮ้ย โอเค เก็บละ อย่าชน อย่าชน โอเค ไปเลย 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 ปึ๊บ โอเค เลี้ยว เลี้ยว เลี้ยวไป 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 เออ stay safe ครับ achievement unlock เฮ้ย เออ โอเค ขึ้นถนนอีกครั้งครับ อันนี้น่าจะเข้าเส้นชัยแล้ว ไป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  เลี้ยว เออ เออ ลุยทางวิบากนิดนึง เป็นสีสัน ยังไง ยังไง เข้าหรือเปล่า เออ เข้าเส้นชัยไปดิครับ yeah
Yes! First race in the bag.
yeah รถฉันพังไปอีกนิดนึงนะ
How do you feel? Dirty?
ไฟท้ายแตก
Brilliant.
<laughs> เมื่อกี้ไฟท้ายแตกครับ
I think you could go far in my dirt racing series.
โอเค เฮ้ยโอ้โห
Perform like that again and you might just make it into round two.
Horizon Wheel Spin ของภาคสามเลย
Hey, boss.
ภาคสี่ ก็ตามมา
Fancy winning a prize?
อะไร ได้เงินโอ้โห
Here,
ได้เงิน
have a wheel spin.
เอ อ ได้เงินก็โอเค แต่ได้ข้างบนจะดีกว่านะ ออดี้ <laughs> โอเค เอาเงินไปอัปเกรดดีกว่า
Hey, I'm hearing good things about you. Oh, sorry, my name's Jay.
โอ้ เรามีการ แข่ง
I might have something that'll interest you.
ให้คุณ เอารถไปยำเล่นอีกแล้ว
There's a street race meetup, and I think you should check it out.
สนใจก็ไปนะ ไม่มีใครห้ามหรอก
See you there?
เจอกัน โอเค แต่ว่าเราจะพักเอาไว้ก่อนครับ แต่เพียงเท่านี้นี่นะครับ ก็ยังไงถ้าถ้าชื่นชอบก็กดไลค์ด้วยนะครับ กดติดตามด้วย โอเค เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ